และหลังขบวนต้นเทียนนี้นะครับก็เป็นขบวนตังหวายนะครับ ซึ่งการแสดงฟ้อนตังหวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตังหวายบ้านเจียดครับต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือการแต่งกายในการแสดงชุดตังหวายแบบแท้ๆนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ครับ โดยตังหวายเป็นชื่อเมืองหนึ่งในแคว้นสวรรณเขตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชาวตังหวายมีวัฒนธรรมขับลำด้วยท่วงทำนองแบบเฉพาะของตน เรียกลำทำนองนี้ว่าลำตังหวายครับ ฟ้อนตังหวายได้กลายเป็นชุดการแสดงเมื่อนายประดิษฐ์แก้วชินครับได้ไปพบการแสดงนี้ในอำเภอเขมราฐ
พ่อยุคกลางของเมืองบ้านเข้าพรรษาได้ปรับเปลี่ยน
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
พากันแต่งเอรถเทียนว่างามแล้วแม่นตาดี มีการจัดประกวดขึ้นผู้สาวงามโสภาสอง คนซาลือดังกึกก้องว่านางฟ้าประจำต้นเทียน
และนี่คือต้นเทียน
แม่สมองไทบ้านฟ้อนบ่าวสาวงามหัวยอมใส
ประเภทแกะสลักจากอำเภอนาจะหลวยครับ
ประเพณีสืบสานไว้บ่มีลาแม่นเสื่อมสูญสั้นแล้ว
ด้วยความขอบพระคุณอำเภอนาจะหลวยอยู่ไกลจากตัวเมืองอุบลราชธานีมากครับด้วยแรงศรัทธาจัดต้นเทียนมาถวายเป็นพุทธบูชาครับ ปรบมือให้เข้ากับจังหวะตังหวายอุบลราชธานี การแสดงชุดนี้นะครับอาจารย์ดรสิริเพ็ญอัตพงษ์ไพบูลย์หัวหน้าภาควิชานาฏศิลป์วิทยาลัยครูอุบลในขณะนั้นนะครับ เห็นควรจะส่งเสริมให้เป็นชุดการแสดงประจำจังหวัดจึงได้เอาต้นแบบไปเพิ่มเติมให้สวยงามมากยิ่งขึ้น จึงกลายเป็นการแสดงลำตังหวายครับ และวันนี้มหาวิทยาลัยราชธานีได้นำมาสืบสานครับ ตามมาด้วย ขบวนหนูน้อยเทียนพรรษา และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วย นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิต้ามานิต้าดวงคำฟาร์มเมอร์ครับ
ไผกะลือไผกะย่องว่าสาวงามเมืองอุบล คนได้สางามเหลือล้นเอิ้นมาเองานแห่เทียน เปลี่ยนชื่อนามการประกวดจากโบฮานเป็นชื่อใหม่ เอิ้นธิดาเทียนพรรษางามเทิงกายงามเทิงใจศรัทธาได้น้อมพึ่งบุญ
ที่เรียกว่าเป็นขบวนนางฟ้าเพราะมีนางสาวไทยมีร้อยเทียนพรรษา
ขอกุศลได้คูณคำแด่ดวงธรรมคนใจฮ้อน เข้าพรรษามวนแซ่ซองพี่และน้องห่วมแห่เทียนสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
และกำลังเคลื่อนเข้ามาคือขบวนรถบุพชาติผู้ได้รับตำแหน่งในเวทีการประกวดนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ นางสาวอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุลหรือน้องมิ้นครับ รองชนะเลิศนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้ นางสาวเจนนิเฟอร์พากินน้องเจนนี่ รองชนะเลิศอันดับสองนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีหรือน้องแบมครับ รางวัลธิดาเทียนพรรษาอุบลราชธานี ซึ่งเป็นลูกหลานชาวอุบลโดยกำเนิด นางสาวชลดารุ่งชนชาวลิตน้องตาลตาล และรางวัลมิส เอ อี ซี ทูตวัฒนธรรม นางสาวโซเฟียสคอตหรือน้องโซเฟียครับ อุบลราชธานี ทุ่งเฮืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษานะครับ นี่เป็นท่อนเพลงวักทองที่เชื่อว่าอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ